สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงกล้องตัวนี้ฮะ Pentacon six tl เป็นกล้อง Medium Format นะครับ ใช้ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ รูปทรงอาจจะแปลกตาสักหน่อย คือบางคนอาจจะคุ้นชินกับ กล้อง Medium Format อย่าง ที แอล อาร์ อย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่ากล้องกระโปรง เงี้ย คือคือตัวผมอะเคยเคยใช้กล้องกระโปรงมาก่อนนะ เวลาเราเจอ moment โอ้โห แสงสวยจังอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขึ้นก้านปุ๊บ ถ่ายแชะ เรียบร้อยฮะ ลืม ลืมเลื่อนฟิล์ม ฮะ ซึ่ง ไอตัวนั้นอะตัวกล้องกระโปรงเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ให้เห็นเลขใน ในในฟิล์มเนี่ยว่าเราถ่ายไปถึงรูปที่เท่าไหร่แล้ว ถ้าเราลืมตรงนั้นอะก็คือ เรียบร้อยเลย แต่ว่าตัวนี้มันมันเป็นเหมือนกับ มันก็คือ เอส แอล อาร์ ฮะ Single Lens Reflex แต่ว่าเป็นแบบของใช้ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แค่นั้นเอง นะฮะ เหมือนกับตัว เหมือนกับกล้อง เอส แอล อาร์ ฟิล์ม สามสิบห้า ทั่วไปเลยนะฮะ เนี่ยก็คือขึ้นก้าน ถ่าย อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ฟิล์มนะ เผอิญว่าผมสั่ง ฟิล์มมาใน Shopee ด้วย นี่คือตัวนี้คือ Lomo ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเออ อยากจะลอง ทำรีวิวเล็กๆ แล้วก็ใส่ฟิล์มให้ดูด้วย คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันหลักๆของตัวนี้ดีกว่านะครับว่า มันมีอะไรกันบ้าง ก็คือกล้องอ่ะจะมี speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เลยนะฮะ แล้วก็มี ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ ไล่ลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกสิบ สามสิบ นะครับ มี sync flash ด้วยนะครับ ก็คือ จะมีเนี่ยเสียบแฟลชตรงนี้นะฮะ ถ้าจะใช้แฟลชแต่ผมไม่เคยใช้นะ ผมอันนี้ตัวนี้มันไม่ใช้ถ่านมัน manual ล้วนๆเลย นะฮะ ก็ไล่ลงไปเป็น speed ต่ำ สิบห้า แปด สี่ แล้วก็สอง แล้วก็มี หนึ่ง วินาที แล้วก็มีชัตเตอร์ B ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือครบเลย ตัวนี้จะมี มีฟังก์ชันที่ว่าล็อกปุ่ม ล็อกปุ่มกดด้วย ล็อกปุ่มถ่ายอ่ะ ปุ่มชัตเตอร์อ่ะ นะครับ ถ้าเราหมุน หมุนทวนเข็มเนี่ยให้สีแดงตรงเนี้ย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยสีแดงตรงเนี้ย มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราขึ้นก้านแล้วนะ เนี่ยมันมันถ่ายมันกดไม่ลงนะ มันเป็นการล็อกปุ่มชัตเตอร์ เราก็ต้องหมุนตามเข็มทวนลงไปก่อนแล้วก็กด อ่า เนี่ยเสียง ไพเราะเพราะพริ้งไหม นี่นะครับ เรามาดูที่ Viewfinder กันนะครับ ตัวนี้ผม ตัวนี้ดั้งเดิมมาที่ผมได้มาเลยคือมันจะเป็นช่องมอง ระดับเอวนะครับ ก็เหมือน ที แอล อาร์ เลยนะครับ คือจะมีแว่นขยายด้วยเนี่ยนะฮะ ให้ช่วยช่วยในการที่ว่าเรามองโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ตัวนี้ยังไม่เห็นภาพอะไรเห็นไหมยังไม่เห็นภาพอะไรเลยนะครับ มันจะต้องขึ้นก้านก่อน มันถึงจะเห็นภาพ เห็นภาพไหมฮะ เนี่ย เนี่ยครับ เห็นภาพไหม เนี่ย ก็หมุนที่เลนส์โฟกัสได้เลยนะครับ ก็จะมีแสงสะท้อนบ้างอ่ะเราเรา นี่จอใกล้ๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือมันจะ เราจะมองภาพที่ช่องไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า focusing screen นะครับ ซึ่งจริงตัวนี้มันไม่ได้มีช่องมองระดับเอวแบบเดียวนะครับ ตัวนี้มันสามารถถอดออกได้ด้วยนะก็คือกดปุ่มนี้นะฮะเราเลื่อนถอยหลัง เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นช่องมองระดับสายตาธรรมดาได้นะแต่ว่าผมหาไม่ได้เนาะผมก็ใช้อย่างนี้มาตลอดเนี่ยเนี่ยเวลากดปุ๊บ มันก็จะมีแว่น ช่วยขยายด้วยไงเห็นปะ เนี่ย นี่ก็มาดูที่ มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้ก็คือตัว self timer แหละครับตัวตั้งเวลาถ่าย เลนส์ที่ผมใช้นี่คือเป็นเลนส์ Meyer Opticolis Primota E นะครับ เป็นเลนส์ แปดสิบมิลลิเมตร นะครับ เอ่อ f สามจุดห้า หรือว่าแสงกว้างสุด สามจุดห้า นะตัวนี้เวลาจะถอดเลนส์ก็คือ มันจะมีวงแหวนตรงนี้วงแหวนสีดำนี่นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ คราวนี้มาดูในในในเบ้าเบ้าเลนส์ว่ามีอะไรบ้างมันจะมีตัวตีกระเดื่องด้วยนะซึ่งมันจะไปทำสัมพันธ์กับ กับตัวเนี้ย เป็นตัวเขี่ยรูรับแสงกระจกเนี่ยกระจกสะท้อนเนี่ย ตอนที่เรายังไม่ขึ้นก้านเนี่ยมันจะมันจะปิด เราต้องขึ้นก้านภาพมันถึงจะมานะครับ อันนี้ฮะจะเห็นชัดๆเลยเวลาเราขึ้นก้านเนาะ นี่กระจกลงมาเห็นไหม แล้วเราก็กดถ่าย ไอ้ตัวเนี้ย ปุ่มตีกระเดื่องเนี่ยมันจะถอยกลับไปด้วยเดี๋ยวจะทำการเลนให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้ผมจะลองรูรับแสงแคบๆนะครับ มันจะเหมือนระบบ auto ของของของเลนนะฮะเหมือนหุบ auto อ่ะหุบรูรับแสงอ่ะมันจะมีจุดสีดำกับจุดสีแดง ถ้าจุดสีดำเนี่ยถ้าเราเลื่อนที่จุดสีดำเนี่ยมันก็จะเนี่ยรูรับแสงตามที่ หุบตามนั้นเลยนะเดี๋ยวนั้นเลยก็คือตอนนี้ผมใช้รูรับแสงที่สิบหกนะฮะ ซึ่งถ้าเราปรับไปสีแดงเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่เดิมแต่พอเวลาเราขึ้นก้านเนี่ย มันจะเปิดไปที่กว้างสุดครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าแสงมันจะได้เข้าเต็มที่แล้วก็เวลาเรามองใน viewfinder เนี่ยมันจะได้ เห็นได้ชัดเจนนะฮะ แล้วมันก็จะหุบเฉพาะตอนที่ ที่เราถ่ายนะฮะหลังจากถ่ายเสร็จแล้วคราวนี้ก็ตัวกล้องก็เรียบร้อยละ วันนี้ผมจะเปิดว่าเป็นฤกษ์งามยามดีผมได้ ฟิล์มตัวนี้มานะครับณขณะนี้นะฮะผม ผมส่งฟิล์มไปล้างด้วยซึ่งก็เป็นตัวนี้แหละเป็นตัว Lomo สี่ร้อยนี่แหละนะครับแต่ว่ายังอยู่ใน ระหว่างการรอล้างอยู่ อ่ามาต่อกันตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะตอนนี้หยุดละอ่าไม่เป็นไรวันนี้จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวนี้จะมามาใส่ฟิล์มด้วยนะครับตัวนี้ยังมีตัวนับฟิล์ม อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เผอิญว่าตัวนี้ตัวนับฟิล์มมันเสีย เนาะ ถ้าเราขึ้นก้านดีๆนะครับ ขึ้นก้านสุดทีเดียวอย่างนี้เลยแล้วถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ประมาณสิบสามรูปนะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นกล้อง ที แอล อาร์ หรือเป็นกล้อง กระโปรงเนี่ยมันจะมีเลขบอกแล้วมันก็จะมีสุดแค่สิบสองรูปนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันพิเศษหน่อยก็คือว่ามันจะมีพื้นที่ฟิล์มเหลือมั้งถ้าเกิดเราขึ้นดีๆเนี่ยโดยที่ไม่ให้มันเหลื่อมเลยเนี่ย มันก็จะถ่ายได้ถึงสิบสามรูปนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันจะมีมันจะมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันเหลื่อมเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะใส่ ใส่ฟิล์มให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ เราได้ฟิล์มมาละผมใช้ Lomo ไอ เอส โอ สี่ร้อยนะครับแกะออกมาจากซอง นี่นะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะมันจะมีเทปติดเอาไว้อยู่นะฮะตัวนี้ ระวังอย่าให้มันคลายนะครับเราเปิด เปิด ฝาหลังก่อนนี่ข้างในเหมือนกับ เอส แอล อาร์ ของ ของ สามสิบห้า มิลลิเมตร เลยนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะตัวนี้มันจะเป็น เป็นแกนฟิล์มของตัวเก่านะครับ ก็ก็เหมือนกล้อง ที แอล อาร์ หรือว่ากล้อง Medium Format ทั่วไปก็คือว่าเราต้องใช้ เราต้องใช้แกนฟิล์มตัวเก่าเนี่ยย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะเอาไว้ม้วนเก็บ อ่าตัวนี้มันมีฟังก์ชันอย่างนี้ด้วยนะครับ ไอ้สลักตรงนี้มัน มันดึงขึ้นมาถ้าเราดึงขึ้นมาเฉยๆมันก็จะไม่อยู่ใช่ไหมเราหมุน บิดทวนเข็มอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกอยู่ด้วยเนี่ย เนี่ยนะฮะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการใส่พอเราใส่เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็หมุนล็อกเข้าไปนะครับ นะฮะ อ่านี่นะ คราวนี้เราก็จะมาทำการใส่ฟิล์ม เราก็ค่อยๆแกะ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆนะอย่าให้คลายมาพลืดนะฮะแสงเข้าหมด ค่อยๆแกะ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไป นะครับ นะฮะกดกดเอาไว้ก่อนนะแล้วก็ล็อกล็อกให้มันอยู่คราวนี้มันก็ ใช้แรงตึงที่เราดึงนี่แหละเนาะ เออพับก่อนก็ได้มันเหนียวนะมันบางทีมัน มันจะไปเกะกะเท่าเปล่าๆนะครับ หมุนให้มัน ตรงร่อง ครับ ใส่ยากกว่าฟิล์ม ฟิล์ม สามสิบห้านิดนึงเพราะว่ามันจะไม่มีตัวเกี่ยวมันจะไม่มีหนามเตยไงตัวเนี้ยนะฮะ เราก็หมุนไปก่อนหมุนตรงนี้ก่อนนะฮะ มือคือจะอยู่ อยู่ใกล้ๆกันก่อนนะฮะอยู่ใกล้ๆกับที่เราจับเราอะไรมันจะได้แบบ มันจะได้ไม่หลุดไปไหน หมุนไปเรื่อยๆก่อนอ่ะให้มันตรงนะฮะนี่ พอมันรู้สึกว่ามันอยู่ละมันตึงแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นไปเนี้ย เอ่อก็มันก็จะมีจุดสตาร์ท เหมือนกับ เนี่ยก็ฟิล์มฟิล์มหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะมีอย่างนี้นะฮะซึ่งจุดสตาร์ทเนี่ยมันจะต้องให้ตรงกับ จุดสีขาวนี้นะครับ คราวนี้เราทำยังไงเราขึ้นก้านครั้งต่อไปมันอาจจะ มันอาจจะเลยใช่ไหมเขาก็ทำฟังก์ชันนี้มาก็คือว่าอันนี้เราเราผมขึ้นค้างไว้นะ เสร็จแล้วก็ขยับนี้ ปล่อย ปล่อยมาแล้วก็ เงี้ยเงี้ยเงี้ยยึกยึก เนี่ยฮะ เห็นไหม จนมาถึงสีขาว อ่าพอถึงสีขาวเสร็จแล้วเราก็ปิดปึ๊บ กดสลัก อ่า อันนี้เราถ่ายทิ้งได้เลยนะครับเพราะฟิล์มเมื่อกี้โดนแสงแล้วนะครับก็เขาจะต้องขึ้นก้านอีกสามครั้งนะครับ ถึงจะเริ่มถ่ายต่อไปได้เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันมันจะมีเลขบอกตรงนี้แต่เผอิญว่าตัวเนี้ยตัวเลขนับฟิล์มมันเสียนะครับ เมื่อกี้ไม่นับนะ เมื่อกี้ที่ขึ้นก้านแล้วถ่ายครั้งหนึ่งนี่คือไม่นับนะครับก็คือขึ้นไป หนึ่งอันนี้มันจะเริ่มมีแรงตึงละนะครับ นะฮะ อ่านี้ถ่ายทิ้งได้เลยนะ อันนี้จะให้ดูนี้หลังจากที่ถ่ายมาหลายม้วนเนี่ย เวลาเราขึ้นก้านเนี่ยเราเราต้องขึ้นทีเดียวให้สุดนะฮะ อย่าให้มันขยักลงมาไม่งั้นมันจะฟรีพอฟรีปุ๊บมันจะมีช่อง ช่องว่างระหว่างเฟรมอ่ะ ซึ่งมันจะ ถ้าเกิดเราไม่มีช่องว่างระหว่างเฟรมเราขึ้นทีเดียวสุดเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอาจจะถ่ายได้ถึงสิบสามรูปนะครับแต่นั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่า มันเผอิญว่ามันขึ้นได้อย่างนี้ทั้งหมดเลยนะฮะขึ้นสุดอย่างนี้เลยทีเดียวปึ๊บ เราปล่อย อ่ะอย่างเมื่อกี้มันยังมีขยึกนิดนึง นะฮะเราก็อาจจะได้กำไรนิดนึงคือได้ ถ่ายได้สิบสามรูปนะฮะอันนี้เราก็ถ่ายทิ้งไปอีกหนึ่งที นะครับ จริงๆมันจะต้องขึ้นอีกหนึ่งทีแต่ว่าผมผมจะเผื่อไว้เผื่อว่ามันผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟิล์มมันมาหรือยัง เราจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในการ จะได้รูปนะฮะเผื่อมันได้รูปอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก เอ่อคราวนี้ก็ต้องมีข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คือว่า <laughs> ด้วยความที่ว่ามันมีน้ำหนักเนี่ย speed ต่ำเราก็ต้องระวังนะฮะ ถ่ายในที่แสงน้อยก็คงจะลำบากหน่อยอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องกับ อ่าสายลั่นชัตเตอร์ด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้พกไปเนี่ยด้วยความที่ว่ากล้องมันก็หนักอยู่แล้วเนอะอุปกรณ์มันก็ใหญ่แล้วก็ บางคนก็มีกระเป๋าเล็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะถ่ายแบบให้ได้ผลจริงๆเงี้ยโดยที่ไม่เสียไม่ไม่สั่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของ ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะเนี่ย speed ต่ำอะเราเราเรายังไม่ควรใช้ผมว่าตัวนี้ที่ถ่ายได้สบายๆเลยนะคือที่ เอ่อ speed shutter หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเราต้องมือนิ่งๆหน่อยพอหกสิบนี่ก็ต้องนิ่งๆหน่อยสามสิบนี่ผมว่าต้องหาที่พัก อย่างเช่นเราพักกับโต๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคน นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ สี่ร้อย แต่เดิมเนี่ยผมจะใช้ ใช้ Kodak Portra ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งบางทีเนี่ยด้วยความที่ว่ารูรับแสงมันกว้างสุดได้แค่ สามจุดห้า นะฮะมันก็เลย เหมือนกับว่า มันก็จะถ่ายลำบากนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันก็จะมาดันให้ speed เนี่ยมันมันต่ำลงไปอีก นะฮะมันก็จะมีโอกาสทำให้มันภาพมันสั่นเพราะว่ากล้องมันมีน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ตอนแรกอะผมเปลี่ยนจากผมก็ยังใช้โกดักเหมือนเดิมใช้ Portra เหมือนเดิมนะฮะแต่เปลี่ยนจาก ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น ไอ เอส โอ สี่ร้อย คราวนี้ผมก็อยากมาลองโทนใหม่ดูบ้าง โทนฟ้าๆน้ำเงินก็เลยสั่งตัวนี้มานี่ใน Shopee มีนะครับ นี่ Lomography ไอ เอส โอ สี่ร้อย เนาะก็น่าจะจบ การรีวิวคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้แล้วก็สอนวิธีการใส่ฟิล์มด้วยเดี๋ยวเออแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ รูปที่ผมล้างเอาไว้ ก็มานั่งลุ้นกันว่าไม่รู้ว่าจะได้สิบสองหรือสิบสามรูปแล้วก็ ไม่รู้ว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ท้ายนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูดูชมภาพกันไปแล้วกันนะครับ